สวัสดีจ้า พี่น้องป้องปายทุกคน พากันกินข้าวเที่ยงยังพี่น้อง มากินยำวุ้นเส้นกับป้าสายเด้อ ป้าสายมาจากสวนมื้อนี้ บ่คิดอยากข้าวอยากกินรสจัดๆพี่น้อง มากินยำวุ้นเส้นรวมมิตรนำกันพี่น้องมามามาพากันกินข้าวเที่ยงยัง ข้างๆนี่มีฮอดทอดหมูกับทอดไก่เอามา ใส่ ข้างๆหาอยากแก้มพี่น้อง ผักสดๆเอามาจากสวนพี่น้อง ผักปลอดสารเฮา มาพี่น้องมามามาจวดเลยบาดนี้จวดเลย ใส่บักพริก10หน่วยพุ่นละนี่ ป้ากินเผ็ดบ่ได้ <laughs> บักพริก10หน่วย <laughs> เบิ่งหน้า รสจัดขนาด อัน บางนั้นเฮ็ดให้ลุงพริกเม็ดเดียว ของป้า10พุ่นน่ะ แซ่บพี่น้องแซ่บ ส้มจี๊ดจ๊าด อยากกินรส เปรี้ยวๆ ผักพี่น้อง ผักสวนเฮา เว้าเรื่องเส้นป้ามักคัก ป้ากินมักแบบเส้นๆ ขนมจีนก๋วยเตี๋ยว ผัดไทยของมักป้าเลย แซ่บพี่น้องแซ่บ ได้รสขนาด มื้อนี้แดดออกเนาะพี่น้อง แดดออกคืออยากกินยำ มื้ออื่นก็สิบ่มีแสงแล้วพี่น้องก็สิไปหากินพวกกัน ร้อนๆละบาดนี้ ยำวุ้นเส้นลุงเลาก็กินนำได้เด้แต่ว่าเฮ็ดรสเด็กๆให้เลา โอ้เผ็ด10หน่วยเนาะลองเบิ่งซั้นแหล้ว พี่น้อง เสียดายอยู่ใกล้กันเนาะพี่น้องเนาะแล้วท่านได้ซุ่มกัน นี่แหละ สุดรสจัดของป้าแล้ว จัดกว่านี้ก็บ่ไหวแล้ว กระเพาะสิสู้บ่ไหว โอ้ย เผ็ด รสจัดขนาด ไก่ทอดพี่น้อง ไก่ทอด หมักเอง อกมันพี่น้อง อกมัน อกไก่ทอด แซ่บขนาด วุ้นเส้นเหนียวนุ่มครับ วุ้นเส้นไต้หวัน ยำรวมมิตรพี่น้อง ปลาหมึก กุ้ง ใส่หอยหมูเบคอนนำ เรียกว่ารวมมิตร หมูสับก็ใส่ <laughs> ใส่ซุแนว รสจัดขนาดพี่น้อง มาเด้อพี่น้องเด้อ กินผู้เดียวพี่น้อง กินผู้เดียวแซ่บผู้เดียว รสจัดคัก เด็กน้อยกินนำบ่ได้เลย โอ้ ลืมเอาบักถั่วมาโฮย ป้าไปเอาบักถั่วก่อนเด้อ บักถั่วขั่วไปแล้ว ลืมเอามาโฮยพี่น้อง ขั่วเองแซ่บแซ่บหอมคัก ยาวต่อพี่น้อง ยาวต่อ มาเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดอยู่ใกล้ๆ มากินนำกัน ผู้ใดมักกินยำ หลายครับ สะใจ กินให้อิ่มไปเลย <laughs> เฮ็ดเองเฮารสจั่งใดก็ได้พี่น้อง จี๊ดจ๊าดส่ำใดก็ได้ แต่งเอา เผ็ด สะออนผัก กรอบคักกรอบแน่ ผักปลอดสารเฮา กุ้งพี่น้อง กุ้ง กุ้งหวานคัก รสดี กุ้งโลละ 190 พี่น้อง แต่ว่าโลของไต้หวันนี่ มันบ่แม่นกิโลเด้พี่น้อง โล โลหนึ่งนี่มี 6 ขีดเด้พี่น้อง 6 ขีด 190 บาทเถาะ คันบ้านเฮานี่มัน 10 ขีด แต่ว่าไต้หวันนั่น เขาสั่งของขายนี่มีแต่ 6 ขีดทั้งนั้น เขาเอิ้นโล เขาบ่ได้เอิ้นกิโลคือบ้านเฮาพี่น้อง มาตรฐานเขา 6 ขีดล่ะ คันว่าโล โล โลนี่อย่าว่าถืกเด้อพี่น้อง 6 ขีด โลเขามีแค่ 6 ขีด บ่มี 10 ขีดพี่น้อง โอ้ย โทษเด้อพี่น้องเด้อ ถืกเผ็ดแล้ว ซีดซาด <laughs> จักหยังต่อหยังมาแล้วบาดนี้ พี่น้องมาเด้อ ไก่ทอดพี่น้อง ได้รสชาติไปอีกแบบนึง ผักขึ้นฉ่ายกับของเฮาเด้อพี่น้อง บ่ได้ไปซื้อเขา ขึ้นฉ่าย สดๆ หอมๆ นี่เอาใบมาใส่ก็หอมมาสั่น ป้าปลูกอย่างละน้อยพี่น้อง อันใดที่ว่า มักกินก็ปลูกอันนั้น อันใดที่ว่าเฮาได้ใช้น้อยก็ปลูกน้อยๆคือต้นขึ้นฉ่ายนี่ก็ปลูกน้อยๆ ไปซื้อต้นมันมาแล้วก็มาปลูกพี่น้อง ต้นหนึ่งเขาขายต้นละ5 บาท เบี้ยมันน่ะพี่น้อง เฮาก็ค่อยริกินไปมันก็ คุ้มดูอยู่คุ้มอยู่คันเฮาไปซื้อมาก็ กำหนึ่ง25 บาทพี่น้อง ป้าก็บ่รู้ว่าสิเฮ็ดหยังกิน มันก็บ่ได้กินยำตลอดเนาะเอามาเฮ็ดใส่ยำใส่หยังนิดหน่อยก็ได้ทิ้งจั่งซี้นะพี่น้องจักยามใดสิได้โง่มาเฮ็ดอีกจั่งซี้นะป้าก็เลยซื้อต้นมาปลูกเอา ต้นละ5 บาทนี่ คุ้มกว่า เบี้ยน้อยๆ เบี้ย5 บาท ป้าสายมักกินเส้น <laughs> เส้นข้าวเหนียว ข้าวเหนียวกับเส้นนี่มักคัก กินส่ำนี้แหละพี่น้องแล้วเลย มื้อแลงก็บ่กินแล้วบัดนี้ มันอ้วนโพดแหมพี่น้อง มื้อแลงก็กินแต่ผลไม้แล้วก็พอ ถูกใจขนาดพี่น้อง รสจี๊ดจ๊าด สมกับคิดอยากอยู่ดอกพี่น้อง เฮ็ดคลิปพอได้เล่นได้คุยกับหมู่พอได้คอมเมนต์กันพี่น้อง ยามพี่น้องมาเม้นให้ก็คือดีใจ คือจั่งเจ้าของบ่ได้อยู่คนเดียวมีหมู่มีพวกอยู่จั่งซี้ล่ะพี่น้อง ว่า ตาซื่นมากอก คลิปหน้า ป้าว่าสิเฮ็ดไข่มุก ชาไข่มุกแหมพี่น้อง ป้าเฮ็ดไข่มุกเป็น ไข่มุกไปใส่กับชานมน่ะ คันผู้ใดอยากได้สูตรมาเอาเด้อ คลิปหน้าๆพุ่นล่ะพี่น้อง ชานมไต้หวันนั่นมันขึ้นชื่อตัวพี่น้อง ไข่มุกน่ะนุ่ม เดี๋ยวป้าสิเฮ็ด ให้เบิ่งหาผู้ใดอยากเอา ไป ปรับ เป็นการค้าการขาย ขายชานม อากาศร้อนๆบ้านเฮาน่ะ ชานมดังคือหยัง <laughs> เว้าก็เว้าผิดเด้อป้าคันเว้าบ่ผิดบ่แม่นป้าสาย <laughs> ลิ้นมันใหญ่โพดบ่ <laughs> เว้าข้องกัน อยู่บ้านเฮา บ่มีรายได้หยังเฮ็ดกระต๊อบน้อย อยู่หน้าบ้าน ชานมไต้หวัน <laughs> บ่แต่ผู้สิมาซื้อพี่น้องว่าน่ะไข่มุกเราก็เฮ็ดเอาเอง ชาเราก็ไปซื้อชาแดงมาแล้วก็ซื้อนมมาส่งเดี๋ยวป้าสิเฮ็ดให้เบิ่งเด้อคันผู้ใดอยากได้สูตร สามารถเอาไปเลี้ยงชีพได้ ไข่มุกนุ่มเหนียว ใส่แป้งสองอย่าง โทษเด้อพี่น้องเด้อ ถืกเผ็ดแน่ซีดซาดเลย แซ่บพี่น้องแซ่บ คันบ่ลำบากก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้แหน่เด้อพี่น้องเอ้ยกดคอมเมนต์กดอิหยังให้แหน่เด้อ ว่างั้นนี่ป้ามีหมู่เข้ามา ซอยเชียร์อยู่ดอกแต่ว่าอั่น YouTube เขาหักทิ้งเบิดแล้ว <laughs> จักว่ามันเป็นจั่งใดบุนี่เราไปเฮ็ดผิดกฎเขาแบบใดบุนี่ บ่รู้แต่ว่าป้าอั่นเข้าไปหาหมู่ยามใดนั่นป้าบ่เคยเบิ่งนาทีหนึ่งจักเทื่อป้ามีแต่เบิ่งจบคันเบิ่งบ่จบก็อย่างน้อยก็ ครึ่งหนึ่งพุ่นน่ะครึ่งหนึ่งของวิดีโอพุ่นล่ะ7 นาทีขึ้นพุ่น โอ้ย YouTube ก็ยังมาหักของป้าอยู่ เขาสิว่าป้าเฮ็ดผิดกฎคือแม่นคนมาเม้มมาหยังให้เพิ่นบ่เข้าใจบ่ ก็เลยโดนหักไปหมดก็ซ้ำเถาะ ว่าแต่เขาบ่ปิดช่องก็ดีแล้วล่ะพอได้เอามาเล่นกับพี่น้องพอได้เม้นกันพอได้ให้กำลังใจกันพี่น้อง เดี๋ยวนี้ YouTube เพิ่นเคร่งครัดคักคัก สงสัยปิดการแจ้งเตือนเพิ่นเด้อ ผักหอมมันไงเหลือซ้ำนี่พี่น้อง กินผักเป็นคักป่า จังว่าได้ปลูกผักนั่นล่ะ ยำถือบักถั่วแซ่บแซ่บมันหลาย บักถั่วเฮาคั่วเอง อิหยังก็ซ้ำพี่น้องคันแม่นเฮาเฮ็ดเองมันแซ่บแซ่บแบบว่ามันสดใหม่เนาะพี่น้องเนาะ คันเฮาไปซื้อเขามามันก็โดนเด้บักถั่วนี่ก็ได้ บักถั่วเขาสิขายออก มีแต่แนวแซ่บๆยำถือบักถั่วก็แซ่บ หวาน บักถั่วก็คั่วง่ายๆนึง เฮาบ่ต้องไปซื้อเขาพี่น้อง ซื้อเป็นเม็ดมา มาคั่วเอา เริ่มแล้ว เริ่มอิ่มแล้วบัดนี้ เม็ดถั่ว ส่ำนี้แหละเนาะพี่น้องเนาะป้าสายขอลาไปก่อนค่ะ จ้าพี่น้อง สำหรับครับ <coughs> จ้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้ป้าสายก็ ขอเอาไว้ส่ำนี้แหล้วเนาะพี่น้องเนาะป้าสายขอลาไปก่อนป้าสายขอขอบบุญขอบคุณเด้อหมู่พวกที่เข้ามาเป็นกำลังแรงใจ มากดไลค์ กดติดตามให้ บ่ว่าหมู่เก่าหมู่ใหม่คันผู้ใดเข้ามาในช่องป้าสายป้าสายก็สิพยายามไป กลับไปทุกบ้านล่ะพี่น้อง อาจสิช้ารึอาจสิเร็วแค่นั้นล่ะแต่ว่าไปแน่นอนพี่น้องเอ๋ย จ้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ป้าสายก็ขอยุติแค่นี้เด้อจ้าเด้อ ป้าสายขอขอบบุญขอบคุณหมู่พวกทุกๆคน ที่มาให้กำลังใจเสมอต้นเสมอปลายเด้อพี่น้องเอ้ย หมู่เก่าหมู่ใหม่ที่เข้ามาเม้มมาหยังให้ ป้าก็สิกลับคืน จ้าพี่น้อง คลิปนี้ป้าสาย จ้าพี่น้อง คลิปนี้ป้าสายขอยุติแค่นี้ก่อนเนาะจ้าเนาะ ป้าสายขอขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อ สำหรับหมู่พวก สำหรับกำลังแรงใจที่มาซอยป้าสาย <coughs> จ้าพี่น้อง คลิปนี้ป้าสายก็ขอไว้ส่ำนี้เนาะ <coughs> จ้าพี่น้อง จ้าพี่น้อง คลิปนี้ป้าสายขอยุติไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะจ้าเนาะ ขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อจ้า ขอให้หมู่พวกทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญเด้อจ้าเด้อ พวกเฮายังสิฮักกันแพงกันไปอีกยาวไกลอยู่ดอกพี่น้อง สวัสดีจ้า